ทีนี้เรามาเข้าเรื่อง ที่เราจะได้บรรยายกันในวิธีแก้ความเครียด ขณะนี้ สังคม มันเต็มไปด้วยความเครียด เพราะว่าอะไรอะไรมันรุมล้อมมัน บีบรัด ทำให้รู้สึกว่าคนไม่เบิกบาน ทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ร่าเริงเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่จะพยายามจี้ หรือว่ากระทบกระแทก ให้มนุษย์เนี่ยเกิด ความเบิกบานขึ้นมา เกิดความสบาย พูดภาษากลางๆก็ว่าเกิดความสบายใจร่าเริงเบิกบานสดชื่น จะมีอะไรจะมีวิธีการอะไรที่จะทำให้เกิดความเบิกบานสดชื่นขึ้นมาได้เขาก็พยายามที่จะหาวิธีปลุกเร้าหรือหาวิธีที่จะเอามา แก้ ความไม่เบิกบานความเครียด ความอึดอัด มันอึดอัดมันวุ่นวายมันเครียดมันไม่โปร่งใส ลักษณะเหล่านี้ถ้าผู้ใดเข้าใจธรรมะแล้ว จะจะ รู้ลึกซึ้งดี ว่ามันมีเหตุผลอยู่สองอย่างเท่านั้นเองหรือมันไม่ใช่เรียกว่าเหตุผลมันมีตัวเรื่องอยู่สองเรื่องเท่านั้นเองคือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ไม่สบาย ที่ใจ ที่อารมณ์ กับสบายที่ใจที่อารมณ์ ถ้าไม่สบายที่ใจที่อารมณ์มันก็เครียด มันวุ่นมันอึดอัด มันกลุ้มมันทุกข์ จะเรียกภาษาอะไรก็เป็นคำคล้ายเป็นคำขยายความ อีกอันหนึ่งก็มัน สบายเพลิดเพลินเบิกบานร่าเริงแจ่มใส แม้จะทำงานหนักอยู่ตลอดวันทำไปได้เรื่อยๆมันก็ สบายดีเพลินมันเพลินด้วยซ้ำใช้คำว่าเพลินทำงานทำการมีเรื่องนั่นเรื่องนี้เข้ามาอันโน้นอันนี้อะไรก็เพลินไปตลอดวัน นั่นเรียกว่าเป็นตัวที่สำเร็จ เป็นตัวมนุษย์แสวงหา เป็นตัวสำเร็จเป็นตัวมนุษย์แสวงหา เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดยังไม่มีปัญญาทางธรรมและไม่มีวิธีการ ที่จะทำให้เกิดความเพลินเบิกบานร่าเริงแจ่มใสไปได้ มันก็ต้องหาวิธีนี่เรื่องทางใจ นะ ว่าความเครียดนั้นในภาษา ที่เราฟังกันภาษาไทยก็ตาม มันก็คือความทุกข์ร้อน บอกแล้ว นะเครียดทางกายหนึ่งเครียดทาง ด้านจิตวิญญาณหนึ่ง โดยเฉพาะจิตวิญญาณเป็นเรื่องตัวร้ายเรื่องความเครียดทาง กาย ไม่มีอะไรมาก มันเป็นจริงได้ ส่วนทางจิตวิญญาณนั้น ก็ขอบอกเป็นข้อหนึ่งด้วยการพักผ่อน สองด้วยการมานั่งหลับตาสมาธิ สามด้วยการปฏิบัติธรรมให้ถูกทาง สี่สำหรับผู้มีธรรมะแล้ว สำหรับผู้มีธรรมะแล้วก็จะ ทำงานเบาลง ก็คือหยุดปล่อยวางทำเจโตสมถะไปเลย อันนั้นเป็นหัวข้อนะ ตอบสรุปเลย การแก้ความเครียดทำอย่างไร พักผ่อน จบ